หม้อก็เล็กไปเนาะทุกคน ทำหม้อเล็กไป ลงไปจ้า ลาบปลาต้องทำรสเข้มข้นหน่อยนะทุกคน สะระแหน่นะคะ เอาให้เข้ากันคุณจ๋า น้ำอุ่นแทนน้ำปลาร้านะทุกคน ตามด้วยชูรส ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะ ข้าวละแหน่นะคะ ตามด้วยหอมจ้ะทุกคน ชีหอม เราต้องตามด้วยน้ำอุ่นหน่อยนึงนะทุกคน พริกไม่ให้เน่านะ เก็บแบบนี้ ตามด้วยลูกโดดค่ะทุกคนจ้ะ หม้อก็เล็กไปเนาะทุกคน ทำหม้อเล็กไป หม้อก็เล็กไปเนาะทุกคน ทำหม้อเล็กไป ตามด้วย ตามด้วยข้าวคั่ว เอาให้เข้ากันคุณจ๋า ตามด้วยเขาให้เข้ากันคุณจ๋า คลุกเคล้าละแหน่นะคะ ตามด้วยชูรส ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะ มะนาว ตามด้วยข้าวคั่ว เราต้องตามด้วยน้ำอุ่นหน่อยนึงนะคน ลงไปจ้า ลาบปลาต้องทำรสเข้มข้นหน่อยนะทุกคน ตามด้วยหอมจ้าทุกคน ชีหอม น้ำอุ่นแทนน้ำปลาร้านะทุกคน สะระแหน่นะคะ เอาให้เข้ากันคุณจ๋า ตามด้วยข้าวคั่ว พริกไม่ให้เน่านะ เก็บแบบนี้ ตามด้วยลูกโดดค่ะทุกคนจ้ะ เราต้องตามด้วยน้ำอุ่นหน่อยนึงนะทุกคน สะระแหน่นะคะ หอมแดงค่ะทุกคนหอมแดง หอมแดงเราหั่นแล้วนะคะแล้วก็มะม่วงนะคะทุกคน หม้อก็เล็กไปเนาะทุกคน ทำหม้อเล็กไป น้ำอุ่นแทนน้ำปลาร้านะทุกคน ตามด้วยสะระแหน่นะคะ ตามด้วยหอมจ้ะทุกคน ชีหอม น้ำอุ่นแทนน้ำปลาร้านะทุกคน ข้าวลงไปจ้า ลาบปลาต้องทำรสเข้มข้นหน่อยนะทุกคน จ้ะทุกคนวันนี้ทำลาบปลาดุกกันเนาะ ลาบปลา เราคั่วแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน พริกป่น มะนาว